Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมภูมิพัฒน์ จตุรพัฒน์นะครับในช่วงของ Sport Zone โซนดีๆของคนรักกีฬานะครับทางช่องทางของสถานีโทรทัศน์ไทยนิวเอเชียและเพจข่าว The Station ไทยครับวันนี้เข้าสู่วันที่ ห้า ของการแข่งขันกีฬาเยาวชนชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกมนะครับสถานการณ์ของการชิงเจ้าเหรียญทองก็ยังเบียดกันสนุกครับระหว่างทัพนักกีฬาเจ้าภาพชลบุรีนะครับและแชมป์เก่าอย่างกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เรามีอีกหลายชนิดกีฬาให้ได้ติดตามกันเพราะว่ามีการชิงเหรียญทองกันถึง หนึ่งร้อยหก เหรียญทองด้วยกันจะมีกีฬาชนิดใดบ้างไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ฉลามเยาวชนเกมวันที่ ห้า เราไปเริ่มกันที่อาคารมังคลอุบลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับกับการแข่งขันเทเบิลเทนนิสในฉลามเยาวชนเกม มีชิงชัยกันสี่เหรียญทองในประเภททีมยุวชนชาย ทีมยุวชนหญิง ทีมเยาวชนชาย ทีมเยาวชนหญิงนะครับในภาพที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในประเภท ทีมเยาวชนชายครับ ทางด้านของกรุงเทพมหานครครับแชมป์สิบห้า สมัยนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งในปีนี้พวกเขาโคจรมาพบกับสมุทรสงครามซึ่งปีที่แล้วได้เหรียญทองแดงในราชบุรีเกมครับ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเลยนะครับทางฝั่งของ สมุทรสงครามเองก็ส่งผู้เล่นลงมาสู้เต็มที่เหมือนกันนะครับโดย ทิตพัฒน์ปรีชายานนะครับนิมิตสร้อยพวงและพลพรัตน์สุริยะยันยงนะครับเป็นกำลังสำคัญให้กับสมุทรสงครามส่วนกรุงเทพมหานครนะครับประกอบไปด้วยปวรุษจันทวันวรเศรษฐ์บวรธรรมรัตน์นะครับและก็เอกภพคงศักดิ์ศรีสกุลครับนี่เอกภพนี่ก็เป็นตัวผู้เล่นเหรียญทองแชมป์เก่าปีที่แล้วจากราชบุรีด้วยนะครับส่วนอีกสองคนนี่ก็เข้ามาเสริมทีมในปีนี้ คู่แรกครับทางด้านของกรุงเทพมหานครส่งวรเศรษฐ์บวรธรรมรัตน์นะครับลงสู้กับทิตพัฒน์ปรีชายานนะครับ ก็ปรากฏว่าทางด้านของทิตพัฒน์ปรีชายานนิ่งกว่าครับแล้วก็มีความหลากหลายในเกมลุกนะครับตบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับก็เป็นฝ่าย เอาชนะทางด้านของกรุงเทพมหานครไปได้ครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด สิบเอ็ดต่อสิบสาม ครับเกมที่สองเป็นของกรุงเทพมหานครครับเอาชนะในช่วงดิวแล้วก็เซตเกมที่สามครับ ทางด้านของทิตพัฒน์ก็ชนะไปอีก สิบเอ็ดต่อสี่ เซตที่สี่ชนะเกมที่สี่ชนะ สิบเอ็ดต่อห้า เอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เกมขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ คู่ที่สองครับกรุงเทพมหานครส่งทางด้านของเอกภพคงศักดิ์ศรีสกุลลงมาพบกับนิมิตสร้อยพวงของสมุทรสงคราม ในเกมนี้ก็โอ้โหผัดกันลุกและรับอย่างสนุกเลยครับเกมแรกเป็นกรุงเทพมหานครเอกภพชนะไปก่อน สิบเอ็ดต่อห้า เกมที่สองครับนิมิตสร้อยพวงเอาคืนได้ครับชนะไป สิบเอ็ดต่อสี่ เกมที่สามครับเป็นเอกภพนะครับยื้อกับนิมิตสร้อยพวงจนถึงดิวครับและเป็นนิมิตสร้อยพวงที่เอาชนะไป สิบสามต่อสิบเอ็ด เกมที่สี่ครับเอกภพกลับมาพลิกชนะได้ สิบเอ็ดต่อห้า ต้องตัดสินกันในเกมที่ห้า ที่เป็นนิมิตสร้อยพวงนะครับเอาชนะไป สิบเอ็ดต่อแปด ก็ทำให้สมุทรสงครามขึ้นนำไป สองต่อศูนย์ ครับชนะในคู่ที่สอง สามต่อสอง เกมนะครับ จากนั้นครับ มาลุ้นกันต่อในคู่ที่สามครับกรุงเทพมหานครก็ส่งทางด้านของปวรุษจันทวันนะครับลงสู้กับพลพลัตสุริยะยันยงครับในคู่นี้ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครเหนือกว่า ในคู่นี้นะครับปรากฏว่าปวรุษ จันทวันนะครับเหนือกว่าพลพลัตทุกขุมกำลังนะครับเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะไป สิบเอ็ดต่อหนึ่ง สิบเอ็ดต่อสอง และ สิบเอ็ดต่อสาม นะครับพลพลัตนี่เก็บได้แค่หกคะแนนเท่านั้นเองนะครับทำให้กรุงเทพมหานครตีตื้นไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง คู่นะครับแล้วก็ต้องมาดูกันในคู่ที่สี่ทางด้านของ กรุงเทพมหานครแชมป์เก่าส่ง เอกภพคงศักดิ์ศรีสกุลลงมาอีกครั้งหนึ่งครับเป็นนัดที่สองเจอกับทิตพัฒน์ปรีชายานนะครับ แล้วในคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของสมุทรสงครามเล่นได้ดีกว่าครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ ทำให้สมุทรสงครามครับ ล้มยักษ์นะครับเอาชนะแชมป์เก่าแชมป์สิบห้าสมัยอย่างกรุงเทพมหานครไป สามต่อหนึ่ง คู่ครับคว้าเหรียญทองไปครองในรอบหลายสิบปีเลยนะครับถือว่าเป็นการ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยนะครับของการแข่งขันเทเบิลเทนนิสนะครับเหรียญเงินเป็นกรุงเทพมหานครครับเหรียญทองแดงเชียงใหม่และนครปฐมครับในขณะที่ประเภท ทีมยุวชนชายครับเหรียญทองเป็นของกรุงเทพมหานครนะครับเอาชนะนครปฐมไปได้นะครับเหรียญทองแดงเป็นของเชียงใหม่และสุราษฎร์ธานี ส่วนในประเภท ทีมหญิงกันบ้างนะครับประเภททีมเยาวชนหญิงครับกรุงเทพมหานครก็ยังคว้าแชมป์อีกสมัยครับนักกีฬาก็มีณัฐนิชาโบสุวรรณลวิมิลินทสูตรครับวิรัญชนาศรีจักรเอาชนะสมุทรปราการครับชนนิชา ปาวศรีนะครับชยาวดีดีสินและทิพยาพรจินดาอินไปได้ครับส่วนเหรียญทองแดงเป็นของยโสธรและเชียงใหม่ ปิดท้ายกันที่เทเบิลเทนนิสประเภททีมยุวชนหญิงครับกรุงเทพมหานครก็คว้าเหรียญทองไปได้ครับเอาชนะเชียงใหม่ครับได้เหรียญเงินนะครับเชียงใหม่แล้วก็เหรียญทองแดงเป็นยโสธรกับชุมพรครับนี่ก็เป็นการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสครับจากนั้นเราจะไปกันที่สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครับวิทยาเขต ชลบุรีครับกับการแข่งกรีฑาครับวันนี้ก็ยังชิงชัยกันเข้มข้นเช่นเคยนะครับ เราจะไปเริ่มกันที่กรีฑาครับวิ่งสองร้อยเมตรหญิงนะครับรอบชิงชนะเลิศก็ผ่านเข้ามาแปดคนด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจาก ขับเคี่ยวกันสนุกเลยครับปรากฏว่าลมกดหญิงทีมชาติไทยครับซานเทลมอริเซสนะครับลมกดสาวจากสุรินทร์คว้าเหรียญทองไปครองครับด้วยเวลา ยี่สิบห้าจุดห้าแปด วินาทีครับเหรียญเงินเป็นสัจชากิ่งพิลาจากนครราชสีมา ยี่สิบห้าจุดหกหนึ่ง วินาทีเหรียญทองแดงนิชาพัฒน์หนูหนุดนะครับลมกดสาวแดนใต้พัทลุงครับ ยี่สิบห้าจุดหกสอง วินาทีครับ จากนั้นมาต่อกันที่วิ่งสองร้อยเมตรชายครับ ก็ขับเคี่ยวกันครับสองลมกดทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นสลาวุธนวลศรีครับจากสงขลาครับคว้าเหรียญทองด้วยสถิติ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก วินาทีเหรียญเงินเป็นวีรยุทธ์แดนขนบครับจากพัทลุง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ วินาทีเหรียญทองแดงเป็นชุติทัศน์พฤกษรนันท์ครับเป็นลมกดหนุ่มเจ้าภาพชลบุรีครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า วินาทีจากนั้นเราจะไปต่อกันที่วิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรหญิงนะครับ ชิงชัยกันด้วยการวิ่งข้ามรั้วครับหนึ่งรอบสนาม เหรียญทองเป็นของมนทิดาทองประจุแก้วครับลมกดสาวจากจังหวัดตรังทำเวลา หนึ่งนาที ศูนย์สี่จุดศูนย์เก้า วินาทีเหรียญเงินเป็นสุภรัตน์วันจงคำครับจากขอนแก่น หนึ่งนาที ศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ วินาทีและเหรียญทองแดงครับเป็นพีรยาบุญจริงนะครับ ลมกดสาวจากสุราษฎร์ธานีครับ หนึ่งนาที ศูนย์ห้าจุดสองหก วินาที ปิดท้ายกรีฑากันที่วิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรชายครับ ปฏิพลสำนีนะครับลมกรดหนุ่มจากลำปางครับทำเวลาดีที่สุดครับ ห้าสิบสองจุดเจ็ดหก วินาทีเหรียญเงินเป็นของเกียรติวิสุทธิ์อุเทศนะครับลมกรดหนุ่มจากหนองคาย ห้าสิบสามจุดแปดสี่ วินาทีและเหรียญทองแดงธีรพัฒน์เกลาโพจากนครราชสีมาครับ ห้าสิบสี่จุดเก้าสาม วินาทีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศจากสนามแข่งขันกรีฑานะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่โรงเรียนหัวถนนวิทยาครับกับการแข่งขันฟุตซอลรอบแรกนะครับในกลุ่ม สี่ ก็เป็นการพบกันระหว่างจังหวัดแพร่นะครับเสื้อสีแดงกางเกงสีเขียวกับ ทีมฟุตซอลเจ้าภาพชลบุรีครับเสื้อขาวกางเกงน้ำเงินครับเกมคู่นี้ก็ขับเคี่ยวกันสนุกครับในช่วงครึ่งแรกนะครับทางด้านของแพร่โชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวนะครับออกนำไปถึง สองศูนย์ ครับจากกัปตันทีมภูรินัทสิทธิ์คงตั้งนะครับแล้วก็หมายเลขแปดวีรพัฒน์จรุงครับขึ้นนำ สองศูนย์ ในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกกลับมาในครึ่งหลังครับชลบุรีดูเหมือนจะแก้เกมได้ดีขึ้นครับพวกเขามาตีไข่แตกจาก ก้านรงค์ล่าลุนนะครับในนาที ยี่สิบสาม ตามมาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง จากนั้นก็ไล่บทบี้อย่างสนุกเลยนะครับก่อนจะได้ประตูตีเสมอครับจากกิตตินันคำตานะครับนาที สามสิบสี่ เป็น สอง ประตูต่อสอง จบ ยี่สิบ นาทีครับเสมอกัน สอง ประตูต่อสองนะครับทำให้ต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงลูกจุดโทษครับแล้วก็เป็นทางด้านชลบุรีเจ้าภาพครับแม่นกว่านะครับยิงเข้าสี่คนในขณะที่ชลบุรีพลาดไปสองครับ ยิงจุดโทษสี่คนเข้าไปสองคนทำให้ชลบุรีชนะจุดโทษสี่ประตูต่อสองครับประตูรวมชลบุรีเอาชนะไปหกประตูต่อสี่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์ของกลุ่ม C ครับแล้วก็ส่วนแพร่ก็เข้าเป็นอันดับสองของกลุ่ม C สรุปตารางเหรียญในเวลานี้นะครับผ่านมาห้าวัน ล่าสุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับชลบุรีเจ้าบ้านนะครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ที่ห้าสิบสี่ทองยี่สิบห้าเงินสามสิบเจ็ดทองแดงแชมป์เก่าอย่างกรุงเทพมหานครครับตามมาห่างๆนะครับสี่สิบหกทองห้าสิบเงินห้าสิบเอ็ดทองแดงครับตามหลังอยู่แปดเหรียญทองอันดับสามเป็นปทุมธานีครับสิบเจ็ดเหรียญทองห้าเหรียญเงินสิบเหรียญทองแดง เชียงใหม่อยู่อันดับสี่ครับสิบสี่ทองสิบสี่เงินสิบเก้าทองแดงและอันดับห้านะครับสมุทรสาครสิบสี่ทองแปดเงินสิบเอ็ดทองแดงครับ
ครับและทั้งหมดนั่นก็เป็นข่าวสำคัญนะครับของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกมครับที่เรานำเสนอผ่านทางช่วงของ Sport Zone โซนดีของคนรักกีฬาครับทางไทยนิวส์เอเชียและข่าว The Station ไทยครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงรายงานผลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกม ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองชลบุรี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี ทุกส่วนราชการ เอกชน คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน และคณะนักกีฬาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา ที่สปอร์ตเจ็ด มูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา